คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมวันนี้เราก็มายามวิกาลยามดึกแบบนี้อีกแล้วนะครับ ทุกคนก็มีคนดูขอมานะครับสำหรับรอบนี้ว่า ติดตามต่อครับจานขอเกมซาฟารีค่ายโจ๊กเกอร์หน่อยครับ โอเคจัดไปนะ ก็เดี๋ยวจัดให้เลยละกันนะครับสำหรับ <laughs> รอบนี้นะเพราะว่าผมเองชอบแบบ พอค้างไว้แล้วเดี๋ยวลืมอีกนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะรันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจนลืมด้านหลังที่เราเคยลงไปแล้วขอมาไว้นะผมเองถ้าว่างก็เล่นให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวทุนมา 500 นะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็มาดูกันว่า 500 นี้จะเฮงปังแค่ไหนหรือจะพังนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวจัดไป bet ไม่ได้บอกมาว่า bet อะไรเดี๋ยวผมก็ เลือก bet เองแล้วกันนะครับสำหรับ การเล่นเนาะโอเคก็มาดึกๆแบบนี้ดูดิว่าสัตว์พวกนี้จะ ปลุกขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ไอ้พวกช้างม้าลึงม้าลายอะไรนี้นะโอเคเบ็ด 10.5 ก่อนแล้วกันเนาะ ก็น่าจะเคยเล่นไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงเนาะ scatter ก็ต้องลง3ตัวนะครับช่องไหนก็ได้นะ เอ้ยใช่ไหมช่องไหนก็ได้ดิน่าจะใช่นะ scatter นะครับ ก็เข้าไปก็จะเป็นตัวคูณนะ เนี่ย scat ลืมบอกไปว่า scatter เกมนี้ถ้าใครยังไม่รู้นะคือถ้าเรามาเข้ามา2หน้าลายคือ scatter 2ตัวเนี่ย ก็จะได้ตังค์ด้วยนะครับ แต่ถ้าตัวเดียวไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้3ตัวก็คือจะเข้าไปใน scatter free game เลยนะครับ ส่วน2ตัวก็ได้เงินด้วย ก็ ตอนแรกก็ง่วงๆแล้วนะก็ <laughs> พอมา อ่านคอมเมนต์เอ้ย เอ้า scatter มาว่ะทุกคน ไปดูกันนะ บางทีมาแล้วก็ไม่ได้อะไรก็มีนะครับแต่ก็ลองไปลุ้นดูนะ15 free game เลยนะ มาเฉยเลยคูณ3นะครับ เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าอะไรลืมไปเลยนะ <laughs> ลืมไปเลย โอ้โห จะ5รอบแล้วไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน โอเคได้ scatter ได้ตังค์นะ คูณ3โอ้โห อย่างที่บอกเลยนะครับ ก็ บางทีเข้ามาก็หน้าลายไม่เข้าก็มีเนาะ แต่เกมนี้ก็ผมคิดว่ายังอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ถึงกับขนาดแบบว่าเป็นเกมแบบ สาวถ้ำหรืออะไรพวกนั้นนะ สาวถ้ำอะไรพวกเนี้ย ลัคกี้เนโกะอะไรอย่างนั้นนะ อันนั้นนะอัตราเสี่ยงเยอะกว่านะครับ แต่แบบนี้อัตราได้เยอะกว่านะครับ สำหรับเกมแนวนี้นะ เกมนี้อ่ะ น่าเล่นอยู่นะ โอเค จบแล้วนะครับทุกคนก็จบไปที่ 205 นะครับ ตอนนี้ก็มีกำไรขึ้นมาหน่อยนึงแล้วทุกคนไปต่อดีครับ ยังดีนะได้มาเพิ่ม 200 ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ คนลิ้นพันทำไมเนี่ย เพิ่มเบ็ดแล้วนะ จะมาหรือเปล่า 600 แล้วครับตอนนี้ เบ็ด 15 ละกันไป จัดเทอร์โบบวกไป 10 รอบไปครับ เอา scatter มาอีกแล้วครับทุกคน bet 15 ไอ้ยะ มาว่ะ มาลุ้นกันต่อนะครับ รอบนี้ bet 15 นะทุกคน เอาเรื่องนี่ โอ้โห แต่ไวมากนะครับ ดูดิ ได้อะไรบ้างเนี่ย พึบ พึบ ตวบ โอ้โห หมดแล้วนะครับทุกคน bet 15 ได้เท่ากับ โอ้โห ได้เยอะกว่าเมื่อกี้หน่อยเดียวนะ 270 นะครับ แต่ก็เอาแล้วนะทุกคนกำไรอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เป็น 800 นะครับ ก็เดี๋ยวไปต่ออีกหน่อยเนาะ โอ้โห แน่นอนจริงๆ เอาไป 20 รอบไปรอบนี้ จัดไป เปิดเทอร์โบนะ เปิดเทอร์โบยังไม่เอาออกนะครับ ขอมาก็ต้องจัดให้นะ บางที <laughs> อุ้ย เอ้า เข้าอีกแล้ว scatter 3 รอบนะครับทุกคน โอ้โห นี่ถ้าเป็นกลางวันนี่ตะโกนบ้านแตกสลายขาดเลยนะครับเนี่ย เข้ายังบ่อยอ่ะ มาดูกันนะว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ อีก5รอบ โอ้โหไวเหมือนกันนะเปิดโทโบโอเคสวย เฮ้ยมาวะ รอบนี้ได้เยอะนะทุกคน น่าจะพอเลยนะครับดอกนี้500ครับทุกคนตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว 1,000 แล้วนะกำไรเท่าตัวแล้วนะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเอาร้อยข้างหลังอะ100กว่าเอาเราก็เล่นวัดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวถ้ามันไม่เพิ่มจริงๆเราถอน 1,000 แล้วกันนะ อย่างน้อยๆเราก็ได้กำไรมาเท่าตัวนะครับทุกคนเอาออกก่อนนะครับ มารอดว่ะทุกคน ก็บางทีเนี่ยคนดูขอให้ผมเล่นนะเวลาผมเล่นถ้าแตกมันก็ผมเองก็ได้ไปด้วยเลยนะ <laughs> ต้องขอบคุณอีกสักขอบคุณคนขอมาด้วยนะครับ ส่วนที่ขอมาแล้วเล่นไม่ให้เล่นแล้วก็ไม่แตกนี่ก็โอ้โห ไม่ว่าอะไรนะครับขอมาได้ขอมาได้ มีได้มีเสียเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับของแบบนี้มันของเสี่ยงโชคนะ แต่ผมว่าทุกวันนี้หวยถูก <laughs> หวยนี่ไม่คุ้มเลยนะทุกคนถูกแล้วก็ได้นิดเดียวนะครับอันเป็นบ้าเลยนะมันเล่นสายนี้เลยผมโอเค ก็จบไปที่ 1,000 แล้วกันนะครับสำหรับคนขอมานะครับคุณอะไรนะสันทกหรืออะไรก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เล่นในเวลา ตีหนึ่ง พอดีนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะน่าจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะทุกคนผมว่าจะไปลองโรม่านะดึกๆแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันโรม่านะบายครับผม